แนวปฏิบัติที่ดีด้านที่ 1 ด้านโภชนาการและสุขอนามัย โรงเรียนอนุกูลวิทยาวัดดอนแก้ว สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก ชื่อโครงการ อาหารดีมีสุขอนามัย ร่างกายปลอดภัย ผู้นำเสนอผลงาน นางสาววารุณี วันทา ความสำคัญ โครงการส่งเสริมสุขภาพ เป็นโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดาร ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กเล็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยทรงเล็งเห็นว่าการพัฒนาจะไปสู่การเจริญเติบโต ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ ได้เต็มตามศักยภาพ ทำให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นกำลังที่ดีของสังคม ช่วยพัฒนาชุมชนสืบต่อไป ทรงเริ่มต้นการดำเนินงานในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และขยายผลต่อไปยังโรงเรียนในสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนมีสุขานิสัยในการดูแลสุขภาพ และการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านโภชนาการและการเกษตรแผนใหม่ ที่สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ต่อไป วัตถุประสงค์ 1. เพื่อดำเนินงานการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามเป้าประสงค์ของสถานศึกษา และเป็นเยาวชนที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะพัฒนาประเทศต่อไป 3. เพื่อให้ผู้เรียนที่มีภาวะโภชนาการ และที่ขาดแคลน หรือยากจน พร้อมผู้เรียนทุกคนได้มีอาหารที่ถูกสุขอนามัย กินอย่างเพียงพอระหว่างเรียน 100% เป้าหมายของการดำเนินการ ด้านปริมาณ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ และที่ขาดแคลนหรือยากจน 50 รูปคน พร้อมผู้เรียนทั้งหมด 679 รูปคน ด้านคุณภาพ 1. ผู้เรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ และที่ขาดแคลนหรือยากจน พร้อมผู้เรียนทุกคนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ตามวัย เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามเป้าประสงค์ของสถานศึกษา และเป็นเยาวชนที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะพัฒนาประเทศต่อไป 2. สำนักงานเกษตรอำเภอ เข้ามาให้คำปรึกษาด้านเกษตร เพื่ออาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานผักที่ปลอดภัย ปราศจากสารเคมี 3. โรงพยาบาลแม่สอด และคลินิกชุมชนอบอุ่นนครแม่สอด เข้าอบรมครู นักเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจ ด้านโภชนาการและด้านสุขภาพอนามัยที่ดี ผลการดำเนินงานในด้านนักเรียน มีทุพโภชนาการลดลง นักเรียนทุกคนร้อยละ 95 ได้มีอาหารที่ถูกสุขอนามัย กินอย่างเพียงพอระหว่างเรียน ร้อยละ 96 มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ตามวัย ช่วยเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ตามเป้าประสงค์ของสถานศึกษา และเป็นเยาวชนที่สมบูรณ์ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ประโยชน์ที่ได้รับและการเผยแพร่ 1. ได้สนองงานเผยแพร่งานพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. ผู้เรียนและผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงคุณค่าทางโภชนาการด้านสารอาหาร ได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง 3. ได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ในการแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนและชุมชน แล้วยังนำไปเผยแพร่แก่ชุมชน 4. ได้ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนนำวิธีการดูแลสุขภาพ มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ปัญหาอุปสรรค 1. เนื่องจากโรงเรียนมีนักเรียนอยู่ร่วมกันหลายชนเผ่าทำให้เกิดปัญหาด้านการภาษา 2. เกิดปัญหางบประมาณการบริหารงานโครงการและกิจกรรมมีจำกัด 3. นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจในการบริโภคอาหารดีมีประโยชน์ จึงแก้ปัญหาด้วยการประชุม แนะนำ ทำความเข้าใจกับนักเรียนทุกคน ให้เห็นโทษและประโยชน์ของสารอาหารแต่ละชนิด
สมุทรทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์
แนวทางการพัฒนาต่อเนื่อง จัดให้มีการดำเนินงาน แนวปฏิบัติที่ดีด้านที่ 1 โภชนาการและสุขอนามัย เป็นโครงการสำคัญไว้ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยสอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาทุกภาคเรียน ทุกปีการศึกษา
เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างไสวด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา